จ้ะพี่น้องมาเบิง พญาจงอาง นี่คือ บอนสายพันธุ์พญาจงอางค่ะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ก่อใหญ่มากเลยค่ะ ชื่ออาจจะ เรียกไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ ชื่ออาจจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะเด้อ ค่ะแต่สำหรับยายนงบ้านยายนงจะเรียกว่าพญาจงอางเนาะจ้า นี่ค่ะเบิ่ง นี่จ้าพี่น้อง ก่อใหญ่มากเลยค่ะพุ่นน่ะ งามมากเลยจ้ะ ก็เหมือนก็เหมือนจงอางจริงๆเนาะจ้ะเนาะเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พุ่นน่ะผงาดขึ้นพุ่นน่ะจ้า พุ่นน่ะ คืออีหลีเด้พุ่น อันอันยอดอ่อนไหมจ้ะพี่น้องพุ่น เฮ็ดอันผงาดขึ้นอยู่พุ่น ก็คือพญาจงอางอีหลีเด้ล่ะเนาะ บางคนอาจจะเรียกอีกชื่อแปลกๆแตกต่างกันไปก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่คือบอนพญาจงอางสำหรับบ้านยายนงเรียกเด้อจ้ะเด้อ จ้ะพี่น้อง งามมากๆเลยจ้ะ สวยงามมากจ้ะ ทางนี้ย้อนแสงเนาะจ้ะเนาะ ขออภัยด้วยนะคะ ดูเง่าของเขาเนาะจ้ะเนาะ ดูเง่าใหญ่ๆนู่น สมบูรณ์มากเลยจ้ะพี่น้องคุณ แต่แขนงขึ้นไปพุ่น ถ้าปลูกบอนนี้ต้องต้องใช้พื้นที่มากเลยจ้ะพี่น้อง ใส่กระถางไม่ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะมันใหญ่เกินจ้ะ อืมเขาชอบอยู่ในร่มลำไรเนาะจ้ะเนาะ ไม่ชอบไม่ไม่ชอบแดดจ้านะ ชอบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เนาะจ้ะแบบแดดเป็นร่มลำไรเนาะจ้ะ นะคะพี่น้อง บอนนี้น่ะบอน บอนพญาจงอางเนี่ยชอบอยู่ใต้ต้นต้นไม้ใหญ่ค่ะ แบบไม่ไม่แดดมากนะจ๊ะ ดูค่ะดูเขาสวยงามมากเลยค่ะ นี่กอนี้ก็อยู่ใต้ใต้ร่มไม้ร่มไม้ใหญ่นะจ๊ะนี่ เขาถึงได้งามขนาดนี้นะจ๊ะ สวยจริงๆจ้ะ จ้าขอบคุณที่รับชมจ้ะพี่น้อง